ลองตกโอ้โหตัวใหญ่ขนาด
บนปลานี่
อันนี้ปลาสร้อยครับกำเดียวนะกำดีๆกำดีๆครับกำดีๆนี่
อันนี้ปลาสร้อยกับปลากระโดด
เพื่อนนี่ผมอยู่แม่น้ำของจริงเลยนะโอ้โหนี่นี่นี่ โอ้โห
อ้าวจะมาพอกันมาเด้อมาพออ่อนก็ต้องอย่าง
ครับนี่นี่นี่อ่ะ
มาพอเด้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
แหละนี่คือปลาสร้อยนี่คือปลา
โอ้ ย อ่ะ
ปลาสร้อยเหมาะ
สร้อย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ตัวใหญ่ขนาด
เดี๋ยวเอาละเอาละเอาละก่อนที่กันเนาะ
อ่ะแป๊บนึงนะขออนุญาตปินกล้องก่อนเนี่ยนะนี่ปลายครับเนี่ย
อันนี้ปลาสร้อยไอ้นี่ปลาสร้อย
นี่ปลาสร้อยเนาะ
ปลาสร้อยบัดไดบัดใจสร้อยนกเขานะสร้อยบัดไดสร้อยเกทีปะน้องสร้อยเกที
ครับครับ อ๋อ อ๋อครับครับโอเคครับโอครับโอ้โหสุดยอด
หมด จะได้จะมา
อันนี้ไปครับ
เดี๋ยวก่อนมาหาเตือนอยู่ในน้ำอยู่ไอ้เดี๋ยวก่อน
เอาได้ละได้ละเพื่อน
มือล้วงก็ไม่ได้
<laughs> สุดยอดครับเพื่อน
สุดยอดสุดยอดก็เจ็ดเฮ้ย
ครับผมก็ได้มาสัมผัสการหาปลาใกล้ๆนะโอ้นี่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 โอ้
นี่ อันนี้สร้อยนกเขาไอ้นี่อันนี้สร้อยนกเขา
เดี๋ยวแป๊บนึงครับนี่ปลาสร้อยนกเขา
นี่สร้อยนกเขาเห็
ครับโอ้ ตัวฝ่ามือเหมือนกันเนาะตัวเกือบฝ่ามือ
น
ก็ถือว่าตัวใหญ่
โอ้
พอแยกกินเนาะครับ
ข้าวม่วน
สุดยอดครับ
เอาดูม่วนดีๆกันนี้
ผมก็ว่าติดแล้วหันได้มาจะนักเนาะผมก็ไม่ได้ทายทำสักกรรม
เนี่ยไปกับแม่นะจ้า
ครับครับครับ
ป้าจ้า
โอ้โห
ตอนป้าหลานเนี่ยนี่นะคนงาน
นั่นนะ ได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับโอ้โห
ม่วนเนาะ
หวนแต่กันถ้าได้อ่ะ
ครับเนี่ย
ม่วนละ
กาเฮามาตัวแรกตะกี้ก็ได้เลยอ่ะ
ถ้าน้ำปูนี่มันป่ามันหันเฮาอยากเฮาดูต่างตอบเนาะ
ครับครับ เออ
ถ้าน้ำใสมันก็ดีเฮาเลย
ครับครับ
อันนี้มันครับผม
สุดยอดสุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
<laughs> เดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าเราจะได้ปลาชนิดไหนแฮมเนาะ
ตีในบุญนี่ได้แม่
ครับ ครับผม
พรนะลังที่บุญหันเลย
โอ้เดี๋ยวได้แฮมแล้วครับ
แมวเอาแม่ก่อนแม่พอได้ละแม่ไม่ได้ใส่ถุงมือ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
จ้าเดี๋ยวคนใส่ถุงมือมาไปใส่นะ
โอ้โห
ถ้ามันจะหูดมือละเนี่ยถ้ามันหูดมือมันเจ็บ
ครับ ครับครับต้องใส่ถุงมือเนาะ
ต้องใส่ถุงมือมันมีนี่ไอ้มันมีสันมันนี่
อ๋อเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อยน่าใจคือข้อมูลละ
นี่สัน
น่าแจ๋
เดี๋ยวกันเด้อ
น่าใจคือข้อมูลแล้วว่ามันจะมีอย่างเหรอ
มันจะมีสันคมๆของมันเนี่ย
อ๋อครับครับนี่มันต้องใส่ถุงมือเนาะ
ต้องใส่ถุงมือแล้วไปใส่บัดได้แนวตัวนี้ก่อน
ครับ อ๋อนี่
นี่หันก่อนนี่เนี่ย
ครับครับ ครับเดี๋ยวน่าแจ๋จี้กันเนาะ
เดี๋ยวกันเด้อ
ครับมันจะมีเป็นห้อยอ่ะแหลมๆเนาะ
นี่ เป็นห้องอะไรอย่างก็ สันหลังมันสัน
สันหลังไงเนาะมันจะคม
น้ำที่สันหลังมันไอ้หันไอ้หันจะทีหันดู
หนามที่สันหลัง ครับครับหันละหันละหันละครับผมก็หันละโอ้โหนี่ต้องใส่ถุงมือไปนี่หน่อยมันจะบานมือนะเพื่อน
โอ้ เนี่ย มันจะหูดนิ้วมือเราปะ
ครับครับ โอ้โหนี่ผมได้ข้อมูลเยอะแยะแล้วครับวันนี้ ได้ทั้งชนิดป่าได้ทั้งชนิด
มันออกอยากง่าย
แห แล้วก็ รูปแบบของ
เนี่ยละมันต้องใส่อย่างนี้ละทำไมกำซื้อมือแม่ดูมือนี่นะ
สัตว์น้ำคือป่า ครับ ครับ
มือมันมีนิ้วนะเนาะ
ถ้าอันนี้อันแม่ยังซื้อมาได้
ครับ
โอ้โหเอาแม่
โอ้โหเนี่ย เปิ้งอะตะกี้ผมก็หาว่าใส่ถุงมือมาเนาะเพื่อกันนี่เอง
แล้วแม่บุญนี่เป็นโคบอยากเที่ยวเป็นเน็ต
ครับครับ ครับ
มันเป็นยากมากเลย
โอเคครับ
ครบเอาอ่ะ
เดี๋ยวเราดูฟังปุ่นของเราอันนี้ปลาหลาดนะครับเนาะครับ
ลาด
ป่ะ
โอ้ยเลยนะอัน
แม่บุญก็หาได้ละโอ้โห
แม่บุญก็ได้อย่างมดเราถึงแม่บุญ
อันนี้คือมือวางอันดับหนึ่งนะแม่บุญนะ
โอ้โหพรเอาที่แบบนี้นานๆเดี๋ยวร้อยพรเอา
โอ้ปลาปลาสร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ปลาสร้อยนกเขาอ่ะโอ้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ก็ยาปลาลานนั่งที่น้าพรเอาต่อห้าด้วยเถอะนั่นต่อบ่ที่ลุงก็ได้
เดี๋ยวนะ
นี่เอาหนีด้วยหาเนี่ย
อันนี้ปลาสร้อยนะครับเนาะ
ปลาสร้อยนกเขา
ครับเก็บเลยครับเก็บเลยครับผมครับโอ้โห
เขาใส่หูเป็นของ
โอ้ครับวิวสวยๆตั้งลมไอ้ตั้งนาเนี่ยนะ แม่น้ำ ไหลผ่านตรงนี้ เนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวคนเถอะ
สุดยอดครับ
ไปตั้งนั่นไปไกลเดี๋ยวมันแกไปจะก่อนนั่นไปเตือนไปจะตื่น
เอาได้ เอาได้ผมต้องอยู่ตั้งหลังนะผมต้องอยู่ตั้งหลังแหได้มาละได้มาละ
นี่กันเนี้ย ให้ปลาลางูเหมาะ
นี่ปลาลานงู
ออกมา
โอ้โห
โอ้หางกุ๊บหน่อย
ผมว่าแบบนี้นี่ ในเขื่อนมีอายอยู่เนี่ย <laughs> ในเขื่อนมีอายครับ ถ้าเพื่อนตามกับไอ้เดนนี่ไทยวางไอ้ต้อมเดนนี่ไทยวางดูนี่ดูเนะว่าความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่สุดยอดมากๆ <laughs> โอ้โห เอาละเฮ้ย
อ้าวเลิกจะมาก็มาอ่ะ
ครับนี่
พอใจแล้วจะมาอ่อนก็ตัวเก่านี่เลย
ผม ลงทุนที่ไปเขื่อนเพื่อที่จะมาแม่น้ำแม่ลายวันนี้เลยครับ
เนี่ยจะมาอ่อนก็ตัวเก่าก็
ได้มาละได้มาละโอ้โห ขอดูนะครับ อันนี้ไปครับปลาสร้อยนกเขาเนาะสุมาอาจจะจำชื่อชนิดบ่ค่อยได้เพราะว่ามันหลากหลายมากครับ
สร้อยนกเขา นี่เราจำนี่กันไอ้
ครับนะครับจะขอดูใกล้ๆ
มันจะมีแสสีดำนี่แล้วก็หางมันแดงๆสร้อยนกเขาถ้าสร้อยธรรมดามันจะขาวจะโลไปหรอแล้วเก
อ๋อถ้าสร้อยธรรมดาจะขาวโจโล
มันขาวแล้ว
แต่ถ้าสร้อยแบบอย่างมีลายอ่ะ ปลาสร้อยนกเขา
ถ้ามีลายยี่ไปห้องสร้อยนกเขาหัวเนี่ยหัวมันสั้นๆอย่างเงี้ย
ปลาสร้อยนกเขา ครับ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 
ถ้าสร้อยธรรมดาหัวมันยาว
ไอ้ยะโอ้โหได้ข้อมูลเยอะแยะแล้วครับนี่ ครับ
ได้
<laughs> ม่วนครับเปิงเนาะ
โอ้มันก็อ่อนนะจ๊ะ
เปิงคนห้องเท้าปนมาเซาะกันได้วันคำเนาะครับมันได้เรื่อยๆเนาะครับ
เจอหน้าใครอยู่กี่ชั่วโมง
โอ้โห
แม่นแล้วล่ะวันนั้นจะได้400 บาทแต่เดี๋ยวมุกก่อนมันก็จะ400 บาท
ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
โอ้เหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ
เนี่ยนี่เหมาเดี๋ยวมัน
ครับครับ
ก่อนไปเนี่ย
<laughs>
ยาวปลาลานนี่คนนี้
โอ้โห เพื่อนก็ดูเป็นวิถีชีวิตนะครับผมก็ตื่นเต้นไปด้วยครับ
ไม่ไทยคือเพื่อได้
ผมก็มาสัมผัสด้วยตัวเอง สัมผัสใกล้ๆในการหาปลาแบบชาวบ้านนะครับเนาะ
ต่อไป
ครับ ของดีบ้านเราครับ ผมก็จะพยายามถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชม เรื่อยๆแล้วก็จะทำให้สุดความสามารถเต็มที่ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะว่าวิถีคนบ้านๆเนี่ยเป็นทำกันอีกันเนาะ ครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงก็ดูกันไปเรื่อยนะเพื่อนๆเนาะ ได้แล้วได้แล้วนะ <laughs> โอ้โหผมต้องอยู่ตั้งหลังแห เพราะว่า ถ้าผมไปอยู่ต้นน้ำเนี่ยป่ามันจะมาติดแหเนาะเพราะฉะนั้นผมต้องอยู่ตั้งหลังแหแบบนี้ครับที่เปิ้นวานแหกันครับ
แม่ปลูกทั่วเลยแม่ชอบปลาลาด
อันนี้เป็นนางแบบนะ
อ๋อนี่วัดลงไฟนี่
วัดตัวมันย้อนได้ละ
ครับ โอ้โห
ลงใต้ไปนั่งวัด
สุดยอดเพื่อนๆเนาะ
โอ้มันได้เนาะ
มาได้เป็นไงครับโอ้โหตะกี้นี่ก็ได้เยอะแล้วครับ
มันได้เลยเนี่ย
<laughs> ครับสุดยอดแล้วครับไปดูตั้งหน้าดีกว่าเนาะ
ไปเดียวที่ในคอนกับผู้หันอู้อาหันถึงเป็นปลากดนะ
ครับ ครับ ครับไปเดี๋ยวพาไปดูตรงตั้งนี่กันดีกว่าเนาะไป
ไปเร็วๆเสียปลากด
เดี๋ยวก่อนไปดูวันนี้แม่ น่าแจ๋บอกว่าปลาลาดได้ปลาลาดมั้ย
เออปลาร้าเหมาะเนี่ยมันหวานเนี่ย
<laughs> ปลาลาดนะขนาดนะ คือครั้งแรกผมไปที่คืนนะมันเป็นปลาลาดตัวใหญ่นะครับ
โอ้ยหัน
ที่คืนนี่ตัวใหญ่ก็ระวังโดนบาดมือนะครับ
เออนั่นน่ะ
ครับ
อีแม่ไปใส่ถุงมือบ่
แต่เนี่ยตัวมันน้อยกว่าที่คืนก็จริงแต่ว่ามันหนักเนาะ
เออมันนัก
มันหนักมากเนาะได้เรื่อยๆนะ
โอ้แล้วมันลำหรือปากเขื่อนนะ
ครับครับ
ดูเนี่ยดู
โอ้โห
เจ็บแล้วมันโดนแห่นะโอ้ขนาดนักแล้วกัน
นี่มันเจ็บๆนะครับครับครับ โอ้โหครับ สุดยอดครับ
เจ็บ
ผมคิดแบบพิษเลยที่ผมมาถ่ายทำวันนี้ครับ
<laughs>
ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็
เออ
10 เต็ม 10อันนี้นี่ไปครับเนี่ย
อ๋อนี่ปลาปีกเหลืองนั่นน่ะไอ้แต่มันตัวน้อย
ปลาปีเหลืองเนาะ แต่ตัวน้อยเขาก็ปล่อยเนาะ
เออปล่อยแม่
อันนี้เป็นหาปลาแบบอนุรักษ์เนาะถ้าตัวน้อยเขาต้องปล่อยไปเพื่อให้มันใหญ่
แม่นโอ้มันจะหลอดตัวนี้จะหลอดอยู่ตัวนั้น
ไป ผสมพันธุ์กันเพื่อที่เขาจะได้มีกินกันในภายภาคหน้าเนาะนี่แบบอนุรักษ์ครับ
นี่
อ่ะไปดูตรงบนดีกว่าเนาะไป
โอ้ยไปตีแม่กับพ่อให้
ครับ
เดี๋ยวจะเอาชัดองค์โจ้งก็กระ
ครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปตรงบนแล้วเนาะ
เออเอาเลยไอ้
ครับโอ้โหแต่นี่ลึกจะได้นะเพื่อน <laughs> ต้องเดินดีๆนะ
โอ้ใจ เดี๋ยวเอานี่เอาตัวนี้เอาตัวใหญ่ แม่เอาเบาแม่เนี่ย
โอ้เดินดีๆครับ
เอาเลย
อ่ะ ผมขออนุญาตขึ้นฟังกันเนาะเพื่อที่จะได้ถ่ายทำง่ายๆ นะ อึ๊บโอ้โห นี่ สุดยอดธรรมชาติครับ หากันเรื่อยๆครับ นี่ป่าครับแม่พรครับ
ปลามอนจ้ะ
ป่ามอนเหรอเดี๋ยวแป๊บนึง
บ้านเฮา
อันนี้ป่ามอนนะครับเนาะ
บ้านเฮาเรียกว่าปลามัน
เออพอได้
อ๋อบ้านเขาเรียกว่าป่ามันคนภาคกลางเรียกว่าป่ามอนครับอ่ะขอบคุณครับแม่เอาเลยครับตัวน้อยเนาะแต่ว่าก็ เก็บไปเรื่อยๆครับ อ่ะ
ประจำนี่เดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
ประจำแน่นอนเนาะ
สุดยอด
บุญเลยปลาหลาด
เนี่ยคนบะเกา
ปลาหลาดเอาบุญ
คนบะแกปะก็
ฮะ
เสาะป่ากันอีเนาะเอาเป็นคนรุ่นใหม่ก็มาถ่ายทอด
ตอนนี้ที่แท้อยู่กับแม่นะ
การหาปลาของคนรุ่นเก่าเฮ้อคนรุ่นใหม่ได้รับชม
ลาดเลยเนี่ยหูน้องเห็นบอยเนี่ยกับ
คนที่บ่เคยหัน
ว้าว
น่าเดินดีอ่ะผมก็เดินไปละ
มาเอามาเอามา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้มาเอาปลาแก
ปลาชนิดใหม่ปลาชนิดใหม่เดี๋ยว ปลาชนิดใหม่ตื่นเต้นละเดี๋ยว
เอาสองแกอันนี้แค่
แป๊บนึงนะนี่ปลานะครับ
อันนี้ปลาแก
ปลาแกดเนี่ยนะขอดูหัวมันกันนะครับ
ได้ปลา
อ๋อปลาแกดปลาแกดภาษาภาคกลางว่าอย่างครับ อย่างสักอย่างแล้วนะมาเป็นคนเมืองว่าห้องว่าปลาแกดเนาะครับเอาเลยครับโอ้โห
คนปลาแก คนเมืองไทยแม่มานะแม่
โอ้ได้หลายชนิดแล้วนะเนี่ย
ไปน้อยครับ
ปลาแกด โอ้โห สุดยอดจริงๆได้ครับได้ครับรู้เนาะบรู้เนาะเข้าไปในคลองละครับ
เอ๊ะป่าแกนั่นมันเป็นห้องป่าป่าอย่าง
ครับ
ย้อนนั่นน่ะย้อนเอา
โอ้ไป อันนี้ผมอยู่หลังแหนี่กันเนาะครับ
แม่นอนได้ไปทอนใด
เนี่ยเปิ้นก็จะว่านแหเสร็จแล้วเปิ้นก็จะดำแหถ้าได้ตัวเปิ้นจะเอาออกมาใส่ข้องนะครับ
มันจะจ้าขึ้นมานะเจ้าเป็นว่าป่าจะลุก
ครับ
ถ้าจากนะ
ต้องบัจจักนำไปค่อยๆดำก่อน
ดำก่อน
ค่อยๆดำแล้วก็จะใส่ข้องที่เตรียมมาเนี่ย
ต้องงมก่อนต้องงมก่อน
แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นถุงมือแล้วก็เกือบอกไปของผมนี่นะครับนะ
แม่กระแตกตรงนี้กันมือแม่
โอ้โห
ระวังยำ
ครับลองอยากเห็นได้นะ
นี่คือ
เกือบอกแบบคุณนกเอี้ยงเลยนะครับเนี่ยไปครับนี่ ถุงมือนะครับเนาะที่ขาดไปได้ครับ
ย่อยซอยแบบ
<laughs> ครับ เดี๋ยวนะครับสุดยอด
ว่าเดี๋ยวปีที่เรื่องมันจะปรากฏ แล้วก็บอล
คุณเอี้ยงมีอย่างบอกเพื่อนๆผมก็ครับ
มันมีเจ้า
ตื่นเต้นก่อน
เดินไปเรื่อยๆ
เดินไปเรื่อยๆเนาะ
ประมาณ 2 ชั่วโมงก็
2 ชั่วโมงเนาะครับตอนนี้เรามาถึงชั่วโมงยังชั่วโมง
ยัง
ใกล้แล้วเนาะ โอ้โหนี่ขนาดถึงชั่วโมงแล้วได้ขนาดนี้เลยอ๋อโอ้โห
เดี๋ยวลองก่อนพอสักครั้ง
ครับเดี๋ยวก่อนไปคลิปจะให้คุณเอี้ยงลองตอดแหด้วยเนาะ ครับ สุดยอดบรรยากาศแล้วก็
รอลงตรงพุ่น
มีวัตถุดิบตามธรรมชาติที่เราได้เห็นหลากหลายชนิดนั่นก็คือปลานะครับเนาะ เดี๋ยวก่อน จะปิดคลิปเราคงจะมาดูผลงานของแม่ๆน้าๆทั้งหลายว่า ได้กันนักน้อยเพียงใดเนาะครับ วันนี้ผมก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆครับที่ผมได้เสพ วิถีชีวิตของคนชาวบ้านที่นี่ครับ เป็นวิถีที่คนในเมืองหลวงที่ อยู่ในเมืองใหญ่ ไม่ค่อยได้สัมผัสวิถีแนวนี้เท่าไหร่นะครับ ผมก็จะพยายามถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนบ้านๆเนาะ คนบะเก่าบะแก่ เพื่อได้รับชม ผ่านช่อง Beerทริปมนแบกเป้ที่กินความสุขอยู่รอบตัวเราให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ คืออย่างที่บอกครับพยายามทำเต็มที่ทุกคลิปครับ จะซึ้งไปไหนเนี่ย <laughs> ดูไปเรื่อยๆครับ <laughs> ครับ สุดยอดครับ คุณเอี้ยงจะตอดแหนะครับเดี๋ยวนะ
ตรงนี้ แม่เอานี้ไปเอา
กันไม่รู้
ลืมเอาถุงให้มาเนาะในกายเบียดเตียวไปได้นี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มา เอาแล้วนะนายเอประจำช่องผมจะตอดแหครั้งแรก <laughs> ในชีวิต เอาละนี่มีการสอนกันแล้วนะอ่ะ
ป๊อปป๊อปป๊อป
เนี่ยปลาส้มนี่ นี่
นี่มาใส่แขน
เอามาใส่ตอกกันละ
อ๋อนี่วิธีการตอดแหนะครับนี่น่าแจ๋ซอละเนี่ย
แล้วนี่ นี่ เอามือเก็บ
ครับ
นี่ เก็บมาได้แล้วก็ในตัวนี้นะนี่พอดูโอ้เขาก็ต้องไปลากย่างว่ะ
ครับ อ่ะ อะไรครับต่อแล้วครับโอ้ไม่ได้ต่อสกการคุณน้าแจ๋ตอดโอ้โหนี่ สุดยอด
ไปสอนอยู่ที่บาลอน ลืมไปละ
เป็นยังครับคนรุ่นใหม่อาจจะทำไม่ค่อยเป็นละเราก็คือคน
แล้วเจ้า
รุ่นใหม่ได้รับชมคนรุ่นเก่าตอดแหให้ดู
แล้วก็ใส่บอก แล้วเก็บกับน้อยกับน้อยแม่แบกกูนะ
ครับ
มึง
ถนัดซ้ายลูกขวาก็ใส่ไปเลย อย่าแม่บุญนั่นถนัดซ้ายนะฮะ
ครับ
ถนัดขวาถนัดซ้าย
ต่อสุดยอดครับบรรยากาศ
โอ้เจ้าวิ่งไป
หน้าแม่ปุ่นเนาะ
มาลาพอนี่แกเกี่ยวกับลาแล้วเด็ก
ต้องหลุ่มหนัก ได้ละ
ละ นี่เดี๋ยวนี้แกตกมาละ
อ่ะเอาหน่อยแป๊บนึงนะผมจะดูคนที่ยังตอดแหนะอ่ะ
เอาละเก็บ
จำวิธีตะกี้นี่นะ
เออนะ
อ่ะ
ละ
อยากเจ้า
ละตุตีอีกอ่ะ
อ่ะ
น่ะเก็บไป เก็บไป เดี๋ยวแบ่งกึ่งท่าน
อ่ะ
ได้จะมาตอนนี้ก็ได้จะไปนี้ก็ได้แล้วแต่
ครับอะไรอ่ะไว้ก็คนเอียงได้ก็ อ่ะ
แต่วันนี้ก็ได้ละ
อ่ะ
เอาเลย
เอาแล้วไอ้ยา
นี่มันเป็นเรื่องการได้ไปเนาะ
ได้ก็ปากกลางแต่ได้แต่ก็ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ไปยังสำหรับคนรุ่นใหม่ครั้งแรกเนาะครับ
จาก
<laughs>
จากตัดเที่ยวกัน
ไปยังครับอ่ะคนเอียงได้ลองละ ได้ไม่ได้ก็ว่ากันเนาะก็อย่างน้อยได้ตอดแหเนาะไปได้ห้องตอดแหครั้งแรก
ให้มันกลาง
<laughs> มันปากกลางสักกำ
มันแล้วแต่เราไปซ้ายไปขวาแบบละตอนว่า
สุดยอดครับเพื่อนครับ
มันมน
ไอ้ยะ
ดก
เนี่ยเป็นคล่องแคล่วเนาะ
ฮะ อ๋อ มาโดยยมนบุญกำ แมงแหงมันแล้วใจเว้ย
อ่ะ
เราพอละ
อันนี้เป็นวิธีการสอนการตอดแหเนาะ
ใช่
โอ้ยหินมาหินมื่น มาหินมื่นก็คือระวังลื่นครับหินมันลื่น
คนมาได้เล่นน้ำก็บ่ม่วนเนี่ยได้เล่นน้ำ
ครับอะไรครับคุณนุ้ยยัง
ถึง
1 2 3โอ
นะ เอ้มาแล้วโดนแม่แล้วไปก้าไก่ก้า
โดนกันนะ
ละมันมาโดนใจมันวานไปเลยนี่
เพราะว่าลองโดนไม่พอ
ระวังโดน
ดีมาโดนนะครับเนาะ
สามแม่
เกือบไปอะตะกี้นี่
ปล่อยเดี๋ยวมันเกาะกับแม่นะกินแล้วมัน
ก็แบบเดือดตั้ง
โอ้ตลกเลยดีเกือบโดนไม่พอนะ
หลัก
เออ
หลักไปเลย มันโขกแหแม่
โดนอ่ะ
ได้ค่ะ จ้าต้องเลงกันละ
ไม่ได้มัน
ได้
สะดุ้งเขาให้กล้าปลา
ใจได้ไหมครับนี่นะ
นี่ปลาปีกเหลืองไงดู
ปลาปีกเหลืองเดียวนะครับ
เออแม่ดุกดิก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 ดุกโอ้ดุกดิก้
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อ๋อนี่โอ จะตกแล้วจะตกแล้ว
ดุกดิกดุกดิก
นี่ปลาปีกเหลืองนะเพื่อนนะโอเคครับผมครับปลาปีกเหลืองได้แล้วครับ
แม่ตัวไหน
ครับ
ตาตัวไหนได้นี่
เพื่อนๆครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาโทนน้ำขึ้นมาครับก็เป็นน้ำข้างบนนี่ค่อนข้างจะเป็นน้ำนิ่งเลยนะครับ เพราะว่าน้ำจะไหลลงไปตั้งลุ่มเนาะครับ
เราไปเรื่อยเลย
สุดยอดครับเนี่ย เดี๋ยวบุ๊จะแปลงเมนูอย่างกันก็ว่าทำกรรมเนาะตอนนี้ก็หากันไปเรื่อยๆครับ
ตัวคิดจะฆ่าแม่ตัวสอง
เรื่อยๆเรื่อยๆครับ โอ้โหตรงนี้น้ำตรงนี้ลึกใช้ได้ครับ น้ำเลยเข่าครับจะถึงเอวละ
ตรงอากาศนี้เห็นแล้วเห็นปลานินบัก
สุดยอดครับ
โลกเนี้ย
โอ้น้ำลึกนะ ตรงนี้น้ำลึกครับเพื่อน
ขึ้นบนก็ได้แล้วเนี่ย
ครับครับได้ครับ นี่คือต้องบนดีกว่าเนาะ
มันลม
ครับได้เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบนดีกว่าเนาะ ตรงนี้ลึกครับ เกิดการผิดพลาดเพื่อไปเพื่อ กล้องตกน้ำนะครับถ้าตกน้ำนี่จบข่าวเลย <laughs> สิ่งที่ไทยทำมานี่จบเลย อันนี้ปลายนะครับ ปลาเข็มเดี๋ยวนะตะกี้ผมเตียวขึ้นไปตรงบนแล้ว <laughs> โดนมันปลอมเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้โอ้อ๋อปลาเข็มเนี่ยขอดูใกล้นะครับโอ้แหมชิ้นนึงแล้วเพื่อนปลาเข็ม
อันนี้ถ้าเอาจีกินมันหวานลำ
ครับครับโอ้โหขอบคุณครับนะบนแม่บนครับนี่ปลาเข็มนะครับเพื่อนๆโอ้นี่หลายชิ้นขนาดเลย ปลาลาดปลาเข็มปลาสร้อยนะนี่เนาะครับ โอ้โห หลายชนิดเลยครับ ครับโอ้ต้องน้ำต้องปูนี่ลึกขนาดเลยถึงเอวเนี่ย เนี่ยผมอาจจะอยู่บนฝั่งและถ่ายทำนะครับเพื่อนๆเนาะครับ เนี่ยคุณยังยืนอยู่บนปุ่น <laughs> สุดยอดครับ อ่ะแม่บนได้ไปครับ โอ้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  สุมาร์
เป็นยังจำ ที่แม่เขาบอกไปล่ำเอา
อ๋อตะกี้ไปนะครับปาน
วันนี้
นินครับโอ้เสียดายตกเนี่ย
นี่ปลาไปเหลือง
อ๋อปลาปีกเหลืองละได้ละได้ละได้ละ
นี่ปลาไปเหลือง
อ๋อปกติปลานินเบานะครับเนาะ
มันน้อยกับเอาปล่อยมัน
อ๋อถ้ามันน้อยเอาเป็นยังครับเป็นยัง
เอาตัวใหญ่ๆเถอะ
อ่ะของ ครับอ๋อเดี๋ยว
นี่ปลาไปเหลือง
ครับผมครับเก็บแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะตกครับ <laughs> สมมาแล้วนะครับครับตามไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เป็นสู่ ขึ้นมาต้นน้ำเรื่อยๆครับ
เอาพอนเอาพอน
อยู่ข้างหลังนะ
โอ้พอนเนาะ พอนไปได้
มีครับได้ครับไปได้เนาะ <laughs> น่าแจ๋ไว้นะครับ
อันนี้จะไม่ในกับคนเอาดักปลาลาดงู
อันนี้คือไม้ไผ่เนาะเอาไว้ดักปลาลานงู
ไม่ไผ่ เพื่อจะฟันให้เป็นหูน้ำเข้านี่ให้ปลาเข้าอยู่ในนี้
อ๋อเป็นอีนี่เองครับเดี๋ยวผมขอถ่ายใกล้ๆนะเนาะอ๋อเป็นอีนี่เองก็จะฟันให้เป็นหูเป็นหูเนาะเป็นป้องป้อง
เอออย่างเงี้ย เป็นหูเป็นหูมองป่าเข้าได้เนี่ย
เนี่ยเป็นหูไปเพื่อนๆ แล้วปลาลา
ปลาลาดปลา
ดงูเนาะมันก็จะมาเข้าตรงไหนนี่
เข้าในนี้
อ๋อวิธีการหาแบบบ้านๆเลยนะเนี่ย
แล้วบอกเอาซุกในข้างฝั่งเนี่ยจ้ะแล้วมันนอน
ครับครับครับ เออ
เนี่ย
ครับครับ เขาท่าเขาท่า
มันจึงได้ตัวมันจึงหัน
ครับครับ
นอน
อันนี้เป็นแปลงล่าไว้นี่เนาะ
แปลงร่างได้เป็นระดับปลาลาด
ครับครับโอ้เขาท่าเขาท่า โอ้วันนี้ผมได้ความรู้หลายอย่างเลยนะ <laughs> ได้ตึงวิธีการหาได้ตึง
ก็ดักปลาลาด
การ งูว่าได้ชนิดปลาอย่างห้องวิธีการจับตัวเองครับได้ปลาลาครับปลาลาด
อะไรอะไร ปลาลาดปลาลาด
เอาละ
แล้วก็
กลับมาเนอะ
นี่ตรงไหน
ครับโอ้โหนี่ปลาลาดนะ
อะไรอะไรไม่ได้มันจะโดนมือ
ครับเอาเลยครับเอาเลยครับเดี๋ยวมันจะ
มันจะโดนมือไอ้
ครับเอาเลยครับ ครับครับครับได้ละ
โอ้ปลาอ่อน
ได้ปลาอย่างพวกนะ <laughs> ปลาระวัง
ได้ โอ้นั่นก็ได้มันโตแห
อ๋อไม่ใจนะครับเนาะ
น้องแหก็ในแหพรในแห
ในแห
ในแหแล้วกัน
เอาเลยเอาเลยผมก็ลุ้นเลยคือจะคืออย่างครับ
พอกัน
<laughs> เดี๋ยวนะ
ใหญ่นะ
ท่านเอาเลย
อะไรน่ะ เดี๋ยว
มาลุ้นด้วยกันครับเพื่อนครับ
พอ
เอาจะคืออย่าง
มันโดนตำไดพร
<laughs> กำลังดำแห
นี่ในเนี่ย โดนอะไรโดนอะไรใหญ่
ลุดแล้วครับ
ก็น่าจะเอาว่ามันจะเห็นได้ขนาดที่
ได้ครับ
นะ ป้าอย่างไรอะไรเนาะ โอ้ออกแล้วจ้ะ
ออกแล้วกัน
โอ้พรบ๊าป้าเฮ้ย
ไม่ได้สกรรมเนาะเป็นยังครับ
โอ้มาได้โอ้ยโอ้เสียดายเนาะพรเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตะกี้นี่
พรไปเต็กอย่างไรเนี่ย
ผมก็นึกว่าอย่างตะกี้นี่เป็นยังครับดูไปเรื่อยเลยครับ ไปนะครับ
ปลาอย่างฮะ ปลาแม่น่ะปลาป๊อกปลาแม่น่ะ
ปลาป๊อกได้กะ เพื่อนๆดูกับเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเกี่ยวกับโอ้หลุดไปแล้ว <laughs> ไปยังครับ
อ๋อนี่ปลาสเต็กไหนปลาหมอมันก็
ปลาสเด็จไปครับเดี๋ยวผมดูกำเดียวแล้วเก็บเลยเนาะเดี๋ยวมันจะรู้แถม
นี่มาเอาปลาเนี่ย
อ๋อนี่เบาอ๋อนี่ปลาสเด็จ
ปลาสเต็กมันแข็งเต็กมันแข็ง
เอาเขาดูกำเนาะเขาดูกำครับ อันนี้คือเบานะครับเนาะครับครับอ๋อนี่ปลาสเด็จเนาะโอ้นี่หลายหลากหลายชนิดมากครับเพื่อน
นะบาง ปลาสเต็กเนี่ย จ่อยเลย
โอ้โหครับขอบคุณครับ
อันนี้
นี่ปล่อยเนาะ
จ่อย
ครับถ้าปลานิดปลาน้อยเขาก็ปล่อยเนาะ
ปล่อย
ครับ อันนี้อย่างที่บอกไปครับเป็นการหาปลาแบบอนุรักษ์ครับ เอากับหากันเรื่อยๆเนาะครับ ตะกี้ตื่นแต่ว่าไม่พอแน่อย่างครับไปนะ เดี๋ยว หันหลังไวๆได้แล้ววะเดี๋ยว ไปอันนี้ไปครับ
นี่ปลาสร้อย
ปลาสร้อยอ่ะปลาสร้อยครับเพื่อนๆนี่ปลาสร้อยนะครับเก็บเลยครับแม่เดี๋ยวจะรุดเก็บเลยครับ
ปลาสร้อยมีเยอะนะ
อ่ะได้ละเอาต้องถ่ายไวๆนะเดี๋ยวปลาจะรุดครับ โอ้โห ยิ่งถ่ายก็ยิ่งได้ครับเพื่อนๆครับ
ปลาปีกเหลือง
ปลาปีกเหลืองไหนๆครับแม่ โอ้ย อันนี้ปลาปีกเหลืองครับเก็บเลยครับแม่ขอบคุณครับ โอเค ไปเดินไปเรื่อยครับโอ้โห ปลาลาดที่นักเหมือนกันครับเนาะ
เอออันนี้ปลาสันนาไอ้
นี่ไปนะฮะ
ปลาสันนา
ปลาสนา
เออปลาสันนา
ปลากระเดิกอ่ะ
ครับครับเอาเลยครับเอาเลยครับ เก็บเลยครับเดี๋ยวจะรุด
เอาเก็บมา
อันนี้ปลาลาดทำนะเนาะโอ้ปลาลาดนี่ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
ปลาตลาด
อ๋อก็เคยดึงนี่นะฮะ
น่าจะไม่ว่ามาใส่ถุงมืออ่ะ
ครับ ครับครับคือไม่พอนะไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะ
โอ้ก็ใส่แต่ถุงมือ
โอ้นะ
ก็เลยฮือโอ้นี่ไปครับนี่โอ้นี่นักเหมือนกันนะเนี่ย
เออเนาะ
พริกเหลืองนะ
ปลาปีกเหลืองแล้วเนาะ โอ้โห ครับ ได้เรื่อยๆครับเพื่อนๆครับเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ตอนที่เห็นนี่ปลาลาดจะนักเนาะ
นะตัวใหญ่เลย
โอ้ตัวใหญ่ขนาดไหนเพื่อนดู
ใหญ่ขนาดนี้
สุดยอดครับ
ใหญ่ขนาดเลย
อันนี้ใหญ่เลยนะอะไรครับเก็บเลยครับ
เอาก่อน
ครับ โอ้โห สุดยอด
โอ้โห
ไม่พรครับ น้าใจเอ้ยน้าแจ๋ <laughs> กลางหาน้าใจ พอน้าใจเข้าคลิปบ่อยขนาด <laughs> อันนี้อ่ะทวนจืมกันแม่พร น้าแจ๋ แม่บนครับทวนจื่อแล้วนะเพื่อนนะครับ แต่ผมกลางหาน้าใจ <laughs> เพราะน้าใจอยู่ออกที่ผมบ่อยมากครับ โอเค วิวงามครับ กีน้าแจ๋บอกว่าแห่ที่ใจอยู่อะ นัก3 กิโลเลยนะเพื่อนๆโอบัตธรรมดานะแล้วก็ที่แม่พรที่กำลังดำอยู่เนี่ยบอกว่า แห่เป็นนักประมาณ5 กิโลครับโอ้โหนักนะครับแห่ที่เห็นเนี่ยเพื่อนไม่ใช่เบาๆนะครับ
บนนะพี่ไก่ไปนะบนนี้มันมาอย่างเงี้ยบนก็จะได้
อันนั้นนะมันจะได้ปลาหรือเปล่า โอ้โห ยิ่งขึ้นมาก็ยิ่งเจอครับ เมื่อกี้ผมถ่ายไว้บัตรทันนะครับเมื่อกี้ปลากระโดดเลยนะครับ2-3 ตัวละ น่าจะปลาสร้อยครับเพื่อนกระโดดแบบ ลุกบนพื้นผิวน้ำแล้วก็เด้งอีเลยครับ2-3 ตัวเลยเมื่อกี้นี่อ๋อได้แล้วโอ้เดี๋ยวแม่กำดีแม่กำดี
นี่แม่
นี่ไปครับโอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย
กระโดดหน้ากลางก่อน
ปลากระโดด
อ๋อปลากระโดดนะกะ
แม่นแล้ว
โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ยแม่เก็บเลยเก็บเลยครับเก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยวตกครับเก็บเลยโอ้โห สุดยอดผมครับ เดี๋ยวมันจะกระโดดหายไป <laughs> เดี๋ยวจะไปโต้ทำเนาะ
กระโดดหาย
โอ้สุดยอด เลยละครับ โอ้ตะกี้ตัวใหญ่เลยนะเนี่ยเกือบฝ่ามือเหมือนกันเนาะครับ สุดยอด อะไรกันได้ก็
ได้
ได้มาละได้มาละได้มาละ ใจเย็นนะแม่ก้อยๆก้อยๆครับ
นี่แม่มันกินเหล้ากินยา
อันนี้แม่พรนะ โอ้แม่พรเอาเขาได้ปลาตัวใหญ่น่ะ โอ้นี่ปลาอย่างนี้ครับ
นะปลาเดียว
กำดีกำดีกำดีเดี๋ยวโต๊ะครับแม่
โอ้ยโห
เดี๋ยวผมไปโต๊ะนะ <laughs> นี่ปลาครับ
ปลาเดียวกันนะ
มาปลายิงปลากระโดดแล้วเก็บเลยครับโอ้โห ครับพร้อมครับ อาจจะดูคร่าวๆแวบๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระโดดหายไปเนาะ เสียดายไปได้ครับเนาะโอ้โห ตื่นเต้นขนาดครับตอนนี้ <laughs> นี่ปลาสร้อยเนาะครับได้ละเดี๋ยวขอดูกำนะครับใกล้ๆอะไรครับอะไรครับเฮ้ยจะรุด <laughs> ครับผมครับ
ดูแฮปลาพี่เหลืองที่แม่บุญนะแม่บุญฮะ
นะปลาปีเหลืองปลาปีเหลืองปลาปีเหลืองละอ่ะ ไป
อันเดียวที่องค์โจงแหมมันเด้อ
อันนี้แม่บนกำดีๆนะเดี๋ยวรุดนะเดี๋ยวรุดนะผมไปโต้นะกำดีๆนะครับนะกำดีๆนะ นี่ปลาปีกเหลือง
ตอนที่องค์โจงแหมมันนะ
ครับ อ๋อครับผมครับ
น่ะน่ะกว่ามีบุญแม่พรปานี่
เอาเลยครับเอาเลยครับเก็บเลยครับปลาปีกเหลืองนะครับ
ได้
ครับ สเด็จนะครับเนาะ
ปลาสเด็ดเนี่ย
ได้ละ ขอดูคำหนูปลาสเด็จนี่เอาเขาเบาเนาะ
มันเอาละ
เบาเนาะปล่อยดีกว่าเนาะครับครับ
เนี่ยปล่อยดีกว่า
เพราะว่ามันกินยากเนาะ
น่ะมันแข็ง
มันแข็งครับ
เก็บมันแข็ง
ครับได้ ปลาหลากหลายชนิดครับ
เดี๋ยวพอ
นี่ปลาเข็มได้ละ
นี่ปลาเข็มตามมันจะแหลมมันลักษณะมันเหมือนลูกวังแหละ
ปลาเข็มนี่ตัวใหญ่เนาะ โอ้นี่ปลาเข็มเนอะครับผมครับครับ ปลาเข็มตะกี้ได้ไปตัวเนาะ โอ้ ผมบ้านเรานี่มีหลากหลายชนิดขนาดปลาเลยเนาะ ครับ
ไอ้ยังมาหันปลาลำเจิงที่มันมีเขาอ่ะ
อ๋อมีปลาลำเจิงนี่ตัวกะ
ปลาลำเจิงที่มีเขา
อ๋อปลาลำเจิงจะมีเขานะครับอยากหันครับถ้า
มันจะแห่เขามัน
ครับถ้ามีโอกาสคงจะได้เห็นวันนี้เนาะ <laughs> เราดูไปเรื่อยๆครับ ครับแต่ได้ปลาขนาดนี้ผมก็สุดยอดแล้วครับ ขอดูหน่อยครับโอ้โหเดี๋ยวกำดีๆกำดีหลงตกโอ้โหตัวใหญ่ขนาดอันนี้ปลาสร้อยครับเดี๋ยวกำเดียวนะกำดีๆกำดีๆครับกำดีๆนี่
อันนี้ปลาสร้อยกับปลากระโดดนะ
ปลาสร้อยหรือปลากระโดดใหญ่ขนาดครับ
ฮะ
โอ้เอาเลยครับเอาเลยครับขอบคุณที่นะครับโอ้ตัวใหญ่ขนาด
โอ้ไข่สดละไข่สดละ
ขอบคุณครับเก็บเลยเก็บเลยดิโตครับเก็บเลยครับโอ้สุดยอด เน็ตหลังๆมานี่เริ่มได้ตัวใหญ่นะเพื่อนนะโอ้สุดยอด อ่ะ โอ้โหยิ่งทายยิ่งได้ครับ เพื่อนๆก่อนไปคลิปรู้สึกว่าหลังๆมันจะได้กระปาตัวใหญ่ๆนะครับผมตื่นเต้นกันนะครับตะกี้ก็ เมพรก็ได้แล้วก็รุดมือไป ครับ เดี๋ยวถ่ายมาสักพักหนึ่งผมก็อยากปิดคลิปเพราะว่าตอนนี้เมมกล้องมือถือผมจะเต็มแล้วครับ ถ่ายเพลินเกินเลย <laughs> ถ่ายเพลินขนาด ครับโอเค อ่ะคุณเอียงก็เสิร์ฟน้ำรออยู่บนฝั่งไง ครับ โอ้สุดยอดครับประสบการณ์ในการหาปลาแม่น้ำแม่ลายวันนี้สุดยอดครับบ้านโป่งกุมสามัคคีครับ ของหน้า
อันนี้มันน้อยอ่ะอันนี้มันน้อย
แจ๋น้าแจ๋เดี๋ยวแป๊บเดียวนะขอดูนะ
นี่อีกนะเนี้ย
โอ้เดี๋ยวขอดูเดี๋ยวนะนี่คือผลงานครับเพื่อนๆดู ครับ สุดยอดนะมีหลากหลายชนิดนะปลาลาดปลาสร้อยปลานะ
ปลากระโดด
ปลากระโดดนะครับเนาะ
ปลาปีกเหลือง
ครับครับโอ้โหนี่ผลงานเนาะ อ่ะครับผมครับผมครับครับ
อ้าวโอเค
ต่อไปแม่บุญครับผมขออนุญาตดูผลงานกันนะครับ อันนี้ของแม่บุญของแม่บุญก็มีปลาเหมือนกันเนาะครับหลากหลายชนิดเหมือนกันเนาะโอ้แต่ละคน มาธรรมดาครับอ่ะ ครับต่อไปของแม่พรแม่พรขอดูแม่พรนะครับ
เออแม่พรจำนักอ๋อจะได้แม่พรเอาตอกเอาฮะ
เนี่ยนะ
เดี๋ยวก็มัดใหม่
แม่พรอ๋อไปเป็นยังดูเปิดดูฝากำน้อยเดียวไปได้ครับ
นี่นะ
ครับอันนี้แม่พรแม่คุณนกเอี้ยงนะ
โอ้ไปเปิดได้เลย
เอาไปได้กะเอาไปเป็นยังครับไปยังมัดละมัดไปละ
ครับปิด
เอาตอกเอาให้กับพร
เอาไปยังไปยังบอกดูอีกก็ได้ครับเดี๋ยวไปส่องดูบ้านกันครับไปยังครับโอเคขอบคุณเจ้านะครับโอ้โหวันนี้ ประสบการณ์การหาปลาแม่น้ำลายครับสุดยอดครับวันนี้ประทับใจมากครับ ขอบคุณแม่พร น้าแจ๋แม่บนนะครับเนาะครับขอบคุณเจ้านะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานตอนบนดีกว่าเนาะแล้วเราจะไปทำอย่างกินก็ว่าเหมือนกันเนาะครับ ครับอันนี้ก็ปิดท้ายด้วยปลาสร้อยนะครับเนาะ
เออปลาปีกเหลือง
อ๋อปลาปีกเหลือง <laughs> เอาเลยเก็บเลยครับขอบคุณครับครับสุดยอดครับ เพื่อนครับเมื่อกี้นี้ก่อนจะปิดคลิปมีเรื่องตื่นเต้นอีกแล้ว บอกว่าปลาตัวใหญ่นะครับปลาตัวใหญ่ว่ะอ่ะ เดี๋ยว ขอดูกัน ในโอ้อย่างนี้เดี๋ยวโอ้โห ไปครับแม่พรไปครับ
ปลาสร้อยนะก้าน่ะ
โอ้นักขนาดเนี้ย
เขาน่ะ
สุดยอด
เอาดีๆ
ดู ปลาบ้านเฮาโอ้โห ปลาบ้านไม่แพ้ปลาเขื่อนครับโอ้โหดู
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยนะครับ สุดยอด ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ Beerที่มนแบบไปได้กินความสุขอยู่รอบตลอดครับโอ้โห ยิ่งถ่ายยิ่งหายิ่งได้ครับ สุดยอด อ่ะ
นักยกอะเจ้า
<laughs> ครับโอเคครับขอบคุณครับเพื่อนๆครับ
แม่ขึ้นบนพวกอะหัว